สาวจันจินะครับถ่ายรูปในรถทำเอาชาวเน็ตเนี่ยสงสัยแล้วว่าเงาในกระจกเนี่ยคือใครกันแน่ เรียกได้ว่ากอบโกยยอดไลค์จากบรรดาแฟนคลับไปอย่างท่วมท้นกันเลยนะครับสำหรับสาวจันจิจันจิรา นักแสดงสาวซุปตาวัย สามสิบสอง ปี ซึ่งล่าสุดเลยนะครับสาวสวยท่านนี้เนี่ยได้ปล่อยคอลเลกชันภาพถ่ายช็อตเด็ด โชว์ลีลาโพสท่าถ่ายรูปเก๋ๆประกบรถคลาสสิกคันงาม ซึ่งบอกเลยนะครับว่ามีชาวเน็ตตาดีๆเนี่ยเผลอโฟกัสผิดจุดเข้าอย่างจัง เมื่อความใสแจ๋วของกระจกรถหรู ที่เจ้าตัวนั้นนั่งมาได้เผยให้เห็นภาพหวานใจสุดหล่อ ดีกรีพระเอกพันล้าน มาริโอเมาเลอร์ ที่นั่งอยู่ข้างๆแบบเต็มเฟรม แน่นอนว่ากระจกใสแจ๋วขนาดนี้เห็นภาพของหนุ่มมาริโอไปแล้วเนี่ย ก็ทำเอาแฟนคลับหรือชาวเน็ตเนี่ยคอมเมนต์กันสนั่นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคนในกระจกชัดมาก กระจกชัดมาก น่ารักน่ารัก รอรูปคู่นะคนสวยน่ารักที่สุดและอีกมากมายเลยครับ เรียกได้ว่างานนี้นะครับทำเอาแฟนคลับเนี่ยที่เฝ้าติดตามโมเมนต์น่ารักของทั้งคู่เนี่ยเกิดอาการฟินจิกหมอนต้อนรับปีใหม่แบบสุดๆกันเลยทีเดียวครับอีอี